ครับผม ครับดูนะครับ ใบทองเหลืองนะครับลิ้นเร่งข้างในนะครับ บางคนนะครับถ้ามีช่องว่าง อากาศผ่านเข้าไปได้ไม่เสมอก็คือใบไม่เสมอนะ นะครับบางทีนะครับมันอาจจะส่งผลในการนะครับ ให้ความนิ่งนะครับในรอบเดินเบานะครับ หรือว่าความนิ่งเด็กในการจูนได้นะครับนะครับบางคนนะครับจะถอดจะถอดออกมาเพื่อ แต่งใบทองเหลืองนะครับบางบางตัวที่เราคว้านมาแล้วไม่เป๊ะนะครับถ้าบางคนจะ ต้องการให้นิ่งกว่าเดิมหรือทำให้เป๊ะกว่าเดิมนะครับผมมีวิธีนะครับ เป็นวิธีที่แนะนำนะครับ นี่ครับคือใบกระดาษทรายนะครับ นะครับ นะครับแล้วก็ เปิดให้ลิ้นเร่งกลางนะครับ เปิดสุดเลยนะครับให้ลิ้นเร่งกลางอยู่ที่ครึ่งหนึ่งแบบนี้ครับ ใส่กระดาษทรายสอดเข้าไปนะครับ ใต้ใบทองเหลืองนะครับกระดาษทรายไม่ต้องหยาบมากนะเบอร์สักเบอร์สักสามร้อยยี่นะครับพอดีเลยนะ อ่านะครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เรารับใบทองเหลืองนะครับ อย่างนี้ครับ เปิดให้ตีมาเลยนะเปิดให้ ใบทองเหลืองนะครับใบลิ้นเร่งนะครับ เคาะกับกระดาษทรายไปเลยครับ นะครับ ถ้าข้างบนดูแล้วว่าโอเคนะครับ ก็ก็ไปด้านล่างต่อนะครับไปอีกหน้าหนึ่งให้มันประมาณเสมอเสมอกันนะครับพลิก มาอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับจะอยู่ในลักษณะนี้ครับเราก็จะได้มุม อของลิ้นเร่งนะครับที่ประสานเข้ากันกับเรือนแบบ เรียด นะครับเรียดสนิทนะครับจะช่วยให้รอบเดินเบาหรือว่าจูนเนี่ยมันจะทำง่ายระบบจะนิ่งกว่าเดิมเยอะนะครับ ครับผม เดี๋ยวก่อนใส่เพื่อนๆอย่าลืมล้างน้ำมันเบนซินและเป่าไว้แห้งให้ดีนะครับระวังเศษ ละอองเศษ ทองเหลืองนะครับเศษกระดาษทรายนะครับจะค้างอยู่ในเรือนไม่สะอาดนะครับ ควรที่จะล้างกับน้ำมันเบนซินนะ และเป่าให้แห้งนะครับนะครับก็คือเอาทักษะนะครับเทพๆมาฝากเพื่อนๆอีกหนึ่งทักษะนะครับ ลงเรียดเลยนะฮะ ถ้าว่าห่างเกินไปก็กระดาษทรายเบอร์หยาบสักนิดนึงนะครับ นะครับนี่ครับ ของผมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับจากที่ว่าเมื่อกี้แสงเข้าเยอะตอนนี้แสงผ่านได้น้อยนะครับแต่ว่าต้องไว้นะครับ ไว้แสงบ้างนะเผื่ออากาศที่มันไปช่วยจุดระเบิดนะครับในรอบเดินเบานะครับในรอบสโลว์นั่นเองนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ